สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ
Well, hello
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะผม วันนี้ก็นะผมพามาดูแมตช์นะผม นะฮะ อ่า TTKT PES ยี่สิบ Tournament นะผม ซีซั่นหนึ่งนะผม คู่ระหว่างดานายกับขี้จุดๆๆนะฮะ โอเค ลูกนี้พอสโค ยังไง ยิงเลย อือหือนะผม ดานายในดานายจะอยู่ในชุดของแมนยูนะผม ส่วนขี้เนี่ยเป็นของราชบุรีนะฮะในทีมนี้นะผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแมตช์นี้ดีกว่าครับผม มา เนมา เนมาโชว์สกิลไปหนึ่งทีเจอกวานาโดฮะ คริสเตียโน ซานโช
I'm expecting Ryan Giggs to be the most consistent output for himself.
มาผมรากิ ตินฮะจะเปิดเข้าไปเลยหรือเปล่า ลูกนี้โด เรียบร้อยดีครับผม โอ้โหหนึ่งลูกมาแล้วผม สิบเอ็ดนาทีเท่านั้นนะ แหม
No space, no problem.
เอาว่ะนะผม
You just cannot stop him.
ขี้ ขึ้นนำดานายไปหนึ่งศูนย์นะผม
Cristiano Ronaldo demonstrated great strength there.
ลูกนี้ มาดานายจะแก้เกมยังไง
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
โดน นำก่อนอย่างนี้ นะผมรันกิก มาที่โด
And I think it's just top, top play.
โดล็อก เลี้ยงล็อกยังได้ครับผมจะยิงเลยหรือเปล่าฮะ ยิงลูกนี้ติด
Certainly made things interesting.
เพลงหลังเขาแน่นอยู่นะครับผมสำหรับขี้นะฮะ ดานายเจาะไม่เข้าเลยนะผม ซานโช เทงไปฟาวหรือเปล่า ไม่ฟาวครับผม โดได้บอล
Cristiano Ronaldo.
ติดเดลิก ยังได้ เมสซี่ลูกนี้
Loose ball. It has got through to him.
ติดฟันได้ฮะ บาร์ลี่ มาที่เนมา เนมาโชว์สเต็ปเป็นหนึ่งที
Brushed off the ball there.
โอ้โหได้ฟาวครับผม
Oh, he's going to be pulled back for that one.
แหม เบคแฮมยังไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เนมาได้ฟาวซะแล้ว เนมาเนมาเลี้ยง
It's Neymar.
เลี้ยงเลี้ยง
He gets past his man.
หมุนไปหนึ่งทียังได้บอลครับผมลูกนี้ยิง
It's
เรียบร้อยโอ้โหปั่นโค้งเข้าไปเลยครับผม สองศูนย์นะด้านในจะทำยังไงครับผมโดนไปสองลูกอย่างนี้
danger of
อย่างสวยครับผม แล้วก็ปั่นโค้งโค้ง
That is just remarkable, the amount of
ยากที่จะ เซฟครับผมลูกนี้
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated on the ball.
โอ้โหสอง ศูนย์นะด้านใน ต้องแก้เกมด่วนนะผม สองลูกเลย ฮะ
Great
รันกิกเจอเซมิโดไปไม่ได้ครับผมโอ้
Mitropol winning belief one way and that losing feeling the other.
ซานโช เซ มิโด ซานโชวิ่งแล้วมา ส่งมาที่โดเนมามาฝั่งนี้ยิงไม่ ติดบล็อก นะ พอสโค พอสโค พอสโคไม่มีใครเข้าเลยครับผม
It's good progress he's made on the ball.
เลือกไปคน เดียวฮะ
Where to next?
จะทำยังไงต่อหรือเปล่า ส่งบอลติดง่ายๆเลยมาคอสลองสู้คริสเตียโน
Here's Cristiano Ronaldo.
หมุนหมุนได้ยิงหรือเปล่า
He goes for
เรียบร้อยครับผมสองหนึ่งฮะโอเคด้านในยังมีลุ้นอยู่ฮะ
The
ด้านในยังมีลุ้นนะผมตามมาแล้วฮะ
sharpness of movement, the certainty of finish.
ถือว่า ไม่ห่างมากแค่หนึ่งลูกเองนะผม
That's always a great sight, you know,
ลูกนี้ จอๆอย่างเงี้ยสำหรับคริสเตียโนก็ไม่น่าพลาดครับผม
Nimble great balance and a really cool head to finish.
นะฮะ สองประตูต่อหนึ่งครับ ผม
That kind of dribbling is really smart.
ขี้หี เฮ้ยทุย <laughs> ขี้ยังนำอยู่นะผมโอเค
Manchester United To nothing.
เนย์มาร์อีกแล้วคริสเตียโนเนย์มาร์คริสเตียโนเนย์มาร์สองคนนี้เล่นดีเหลือเกิน
Cristiano Ronaldo. Neymar.
เบคแฮม
Barkley.
ยกมาที่มาคอสอลองโซ
Beckham eyeing that space.
เปิดเข้าไป ได้หรือเปล่าเบคแฮมเคลียร์ออกมาครับผม
Danger averted for now.
มาที่เมสซี่ฮะ ฟานได แย่งบอลได้
And it's been taken straight back.
แทงไปที่โด โดยิงเท้ายิงโอ้ยโอ้โห
Has a pop!
เรียบร้อยครับผมมาคัสอลองโซฮะผลักอกลูกนี้เข้ากูตัวเองครับผม
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for him, Peter.
โอ้โห
It's ended in uh, some embarrassment.
หมด สิทธิ์ครับผมโดยิงซิริกูเซฟโอ้โหจบเลยฮะอย่างงี้ โอ้โหเซ็งแน่ๆแหละคือแบบ ผมภาคผมยังเซ็งเลยอ่ะ โอ้โหฉากนี้ เซฟสวยมากแต่คนยิงก็สวยมากเหมือนกันนะผม โอ้โหกูเลยอยากชอบเลย มาคอสลองโซ่
So
นะฮะ จบครึ่ง แรกครับผม
we hit half time. Well, Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed
ครึ่งแรกสามหนึ่ง ฮะโอ้โห นะด้านใน ต้องไปแก้เกมในเกมที่สองแล้ว
so far, and
มั้งเนี่ย
that being good movement in, in both midfield and indeed up front.
เกมนี้น่า จะแพ้แล้วนะผม แต่ก็มีลุ้นอยู่นะ
If those players, I think, can carry on
มีโอกาส อีกครึ่งหลัง ก็สู้ๆแล้วกันนะผม มา
where they left off after the break,
ครึ่งหลัง ครับผม
they should impose themselves even more, and
นะฮะโอ้โหคริสเตีย โน
probably only one result comes.
ไม่น่าเลยครับผมมาคอสลองโซ่เมื่อกี้ฮะ ผลักออกเอ้าลูกนี้
Oh, he's gifted it back.
เนมา ยิง
He'll have a go.
ทำอะไรครับผมนะโอ้ย เกือบแล้วผมฟานไทย
Managed to get it away.
เกือบแล้วไอ้หนุ่มโอ้โห นะผมด้านในฮะเล่นบอลประมาทไปหน่อยลูกนี้ เกือบโดนลงโทษแล้วไหมล่ะ โอ้โหฟานไดก็เกือบทั้งก็กูตัวเองครับผมมาร์ลียิง
It's Barkley. Tries a shot!
ติดเสียผมบาร์ลีฮะ ยิงหนักเหลือเกินนะผม
Oh, that's a terrific save from the keeper.
สำหรับขี้ฮะ บุกหนักเหลือเกิน
Well, what can I say?
ไม่หยุดให้แบบ
Truly wonderful goalkeeping.
ไม่หยุดให้ผมหายใจเลยเนี่ย เบคแฮมเปิดไป
Now the cross.
เคลียร์โอ้โหเคลียร์ลูกนี้ก็ เสียวครับผม
Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those
แม่โมงให้โกรับนะฮะ
raking passes just to spread the play.
เสียววาบ เลย นะผมด้านในฮะ ก็ ยังพอมีเวลาที่จะตีเสมอครับผมด้านใน
Oh, good interception.
ยอริสจับได้ โอเคครับผมมา รากิติด เซเมโดเปิดเข้าไปโดไม่ถึงครับผม
That has been cleared.
เบคแฮมมาอย่างงี้สักไป
Shapes to shoot.
เทลสองของขี้เนี่ยยิงได้ทุกคนเลยนะผม
Rightly blocked. Beckham nearly produced a moment of magic.
ตั้งแต่เบคแฮม บาร์กลี่นะฮะ
He knew the strike was pure.
สุด จัดนะผม ได้ยิงตลอดนะฮะ อีกแล้วผมพลาดครั้งที่สองครั้งแรกไม่จำใช่ไหมฮะ เปิดมาที่ซานโชยิงเท้าขวาแล้ว
Has a go!
หลุดไปเยอะครับผม ไม่น่าจะส่งให้ดูนะ
Oh, just lacked a decent finish.
นะฮะพลาดบ่อยเหลือเกินด้าน ใน
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
นะครับผม ขี้ยิงเอา ยิงเอาเลยฮะ มาอีกแล้วครับผมเล่นบอลอย่างนี้
Hinton
เสียวเหลือเกิน
to get it forward quickly.
กวานาโด
Hoists it forward.
มาเมสซี่ จะทำยังไงฮะ ติดอีกแล้วครับผม บักลี่ แทงไปหลุดหรือเปล่า
Now it's Cristiano Ronaldo.
เจอกินเติร์นดักได้ฮะ ฟานได
That's just an example of
เปิดไป
overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
ก็ยังติดเดินหลีกครับ ผมโอ้โหยังเจาะไม่ได้ฮะ
It was vital.
สำหรับด้านในเปิดอีกแล้วครับผมซานโชคนเดิมฮะ ยังได้หรือ
Rakitic hits that long.
เปล่า จับบอลออกไปเองครับผม แหม ลูกนี้หลุดหรือเปล่าครับผมโด
Drives it forward.
ยังไงมาที่ซาร่าลูกนี้
Now it's Mohamed Salah.
ยิงโอ้ย ชนเสา ไม่เข้าครับผมโอ้โหซาร่าฮะ
Van Dijk
โอกาสที่จะขึ้นเดี๋ยวนะผม โอ้โห โอกาสที่จะยิงได้สองลูกหายไปแล้วผมสำหรับซาร่าฮะ ใส่เต็มข้อไม่เข้าครับผม อืมเสียดายจัดๆเลยฮะ เวียร่า ฟอสโค คริสเตียโนมา โรดิโกยังได้เวียร่ายิงเลยหรือเปล่าฮะโอ้โห ติดเดินลิกครับผม แม่ ให้วีเอร่ายิงก็เป็นอย่างนี้แล้วผม มันเป็นกลางรับนะฮะไม่ใช่กลางรุก มาโดวิ่งเข้ามา เปิดเลยหรือเปล่าฮะโอ้โหเสียบอลง่าย เดลิกเปิดไปเลยฮะสายเปิดจริงๆว่ะ มาคอสลองโซ่จะแก้ตัวได้หรือเปล่าทำเข้ากลัวตัวเอง เอายังได้ครับผมมาที่วีเอร่า
It's Vieira.
ซาร่าแก้ตัวหรือเปล่ายิง <laughs> ฟานได้ฮะ โอเคครับผม สามหนึ่งครับผม ขี้ขึ้นนำดานายไป สามหนึ่ง นะฮะ เราไปต่อกันแมตช์ที่สองกันเลยดูว่าดานายจะแก้เกมยังไงในแมตช์ในแมตช์ที่สองแมตช์แรกแพ้ไป สามหนึ่ง นะผมโอเคไป โอเคครับผมมาต่อในแมตช์ที่สองนะฮะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สามหนึ่ง นะ ขี้ขึ้นนำอยู่นะผม ดานายอยู่ในชุดของแมนยู ขี้อยู่ในชุดของราชบุรี นะฮะ ราชบุรี มา
This one for a while and they have
พอสโค
rolled up to it
ยังติดซานโชครับผม
numbers. You should have seen the
ซานโชเลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงอือหือวิเอร่า
has been bumper
ยังได้คืนจะยิงเลยหรือเปล่า
extraordinary.
ปั่นโค้ง จับสบายครับผมซิริกูฮะ เอาได้ครับผมด้านในฮะ
Well, you can't
ต้องยิงสองลูกเพื่อตีเสมอนะผม
simply have
สองลูกเพื่อตีเสมอไว้ก่อนฮะ โรริโก้ได้บอล มาที่เอ็มบัปเป้จะยิงเลยหรือเปล่าโอ้โหฟันได้อีกแล้วครับผม ฟันได้ผู้ดับฝันหรือเปล่าฮะ มาคอสอลองโซ
poorly executed.
โรดริโก้ ยังไงอือเหล็กเอ็มบัปเป้ไม่มงอีกโอ้โหไม่ทัน นะผมเปิดโด่งเกินไปฮะ แมตช์นี้จางๆไงไม่รู้อ่ะ ก็แย่งบอลได้คืนนะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับผม สำหรับราชบุรี
Rakitic
จะโดนหรือเปล่าโอ้โห ด้านใน
nothing.
ด้านในโดนบุกไฟเดียวเลยครับผมช่วงนี้ <laughs> เอาหน่อยครับผมเอาหน่อยฮะ บักลี่ วีราได้บอล
One straight back.
ไปลูกนี้ถึงหรือเปล่าโอ้โหติดเดอริกครับผม เดอริกเปิดไป
Mbappe
ซานโชวิ่งทันหรือเปล่า
to the ball.
ยังได้ครับผมซานโชไปแล้วไปหรือเปล่าแม่งเหล็ก ซานโชคริสเตียโนยังไงลูกนี้เท้าซ้ายโอ้โหยังเซฟได้ครับผมซิริกูฮะ ลูกนี้ โอ้โหอาจจะเป็นเท้าที่ไม่ถนัดของโดครับผมอาจจะไม่คมเท่าไหร่ฮะแต่เซฟได้ครับผม
But how wrong he
เอาดีครับ นะฮะด้านในต้องสู้ครับ เจอบุกหนักขนาดนี้เปิดเข้าไป
In comes
ฟานได้เจอฟานได้ครับผม บักลี่อีกแล้ว ยิงเท้าซ้ายลูกนี้ แม่ เอาเรื่องครับผม ขี้จะบดเลยฮะ <laughs> ขี้จะบดขยี้อย่างเดียวแล้วผมด้านในตั้งตัวไม่ติดเลยฮะตอนนี้ โอ้โหรับอย่างเดียว จะโดนเพิ่มหรือเปล่ากันด้านในฮะ เปิดไปพอสโคลูกนี้ยังไง
Chance to break.
แทงแอมปั๊บโอ้หลุดดิครับผมอย่างนี้ มา
He's got away.
มาเอ้ย ไม่ยิงแล้วครับผมโอ้โหเต็มเป้ไม่ยิงแล้วครับ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
โอ้โห ไม่เห็นยอริส วิ่งมาหรือเปล่าครับผม น่าจะไม่เห็นหรือเปล่าหรือว่าเบรกไม่อยู่ฮะ แม่
Sancho.
ลูกเมื่อกี้น่าเสียดายอีกแล้วครับผมมา ยังได้อยู่ผมด้านในฮะแม่เสียดายครับผม
Dicks one in.
โอกาสดีมากนะฮะ โอ้โหกูเลยอยากยอบเลย <laughs> กูกำลังมันเลยฮะ มันไม่จริงสักทีวะด้านในวะ นะฮะ จบสกอร์นี้ ขี้เข้ารอบอย่างสบายๆครับผมด้านในฮะ ต้องแบบเอาเนมาอีกแล้ว
He was expecting a better...
ปั่นโค้ง
Neymar!
ยังไงงึก <laughs> เรียบร้อยครับผมโอ้โห นะฮะ
Such a big name in the side to register very close to the break
ขี้ยิงอีกแล้วผม โอ้โห
not only creates a real buzz in your
ด้านใน ต้อง ต้องแก้เกมด่วนนะผม
but dispirits the opposition too,
ยังไงฮะ เจาะไม่เข้าเลยผมด้านในฮะ
chance to go on
ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่ สี่หนึ่งครับผม
liking it, considering
เจอฟานไดอีกครับผมไปไม่อยู่เอาไม่อยู่จริงๆฮะ
We hit half time.
นะผม สำหรับด้านในนะครับผม
Half of football.
ขี้ก็บดเหลือเกินนะผม ขี้บดหนักเหลือเกินขี้เนี่ย
One goal.
โอเค
Decent game up to
พักเปลี่ยนตัวกันแป๊บนะฮะ
I'm sure they'll be very happy with the first half
ส่วนใครจะเล่นก็รอสมัครซีซั่นสองนะผม
scoreline. Definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
อันนี้ซีซั่นแรก ปิดรับสมัครแล้วกำลังเริ่มแข่งกันอยู่นะครับใช้เวลาแข่งประมาณหนึ่งเดือน
Paul
นะผมเดือนกว่าๆนั่นแหละนะผม
thought that they
ซีซั่นสองก็ใครจะเล่นก็ไปสมัครนะผม
analysis to come during the break.
โอเคมา ต่อในครึ่งหลังเกมสองสกอร์รวมตอนนี้ สี่หนึ่ง ขี้ขึ้นนำอยู่นะผม มา
That's the start of another forty-five minutes.
เบคแฮม เปิดเข้าไป ยังไง
Ratchaburi Mitr Phol carrying a one-goal lead.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใจเย็นพวกนะ นะ ฟานได กวานาโด
Cuadrado.
เปิดแล้วครับผมมาเปิดแล้วฮะ
Get it forward quickly.
ยังได้หรือเปล่าเจอฟานไดดักได้เบคแฮม
Be better now, it's a wasted chance.
ชนขนาดนี้ <laughs> ชนขนาดนี้โอ้โห
Whistle's gone, that's uh, foul.
มาคอสอลองโซ นี่มา
And it's Neymar.
บากลิ เบคแฮมเอาเอาหน่อยเว้ย สองศูนย์ครับผมโอ้โหขี้ยิงโหดเหลือเกินนะผมสองศูนย์ไปแล้วนะฮะ
From the
โอ้โหเบคแฮมคนเดิม เบคแฮมเด่นเหลือเกินนะสองเม็ดที่ผ่านมา เท้าขวายิงเต็มข้อโอ้โห
The keeper deserves some sympathy there.
หมดสิทธิ์ครับผม
He may not have seen that
กู คนไหนก็เซฟไม่ได้ฮะยิงอย่างนี้ครับผม
too late.
ด้านในเป็นไงเนี่ยโอ้โหเจอไปตอนนี้สกอร์รวมห้าหนึ่ง
Two-goal lead, and things should be
นะผม เฮ้ย เราเอามาครับผมด้านในจะมาช่วงท้ายหรือเปล่าครับผม
Well, at
ไปโรดิโก้ด้านในจะมาช่วงท้ายหรือเปล่าว่าเสียครับผม
now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
<laughs> เจอเบคแฮมฮะ ฟาสโกดัก
Winning the
ฟาสโกต้องส่งแล้วผมต้องส่งแล้วครับต้องส่งครับ บาร์คลี่ จะยิงเลยหรือเปล่าน่าจะยิง
He hits it.
ชนเสานอก โอ้โห แต่ละลูกที่เขายิงเนี่ยนะนะผม จากแบบนะนอกกรอบเขตโทษทั้งนั้นเลยนะฮะ
Personnel.
โอ้โหเบคแฮมบัคลี่อย่างเงี้ย อืม เอาวะ โอเคมาที่เนย์มาร์อีกครั้ง เปิดไปโด
Neymar's cross.
ไม่ถึง ถ้าเป็นชีวิตจริงก็น่าจะเห็นบอลไปแล้วนะ เนย์มาร์อีกครั้ง
And it's been taken
ปั่นโค้งเลยหรือเปล่า จับสบายครับผมลูกนี้ น่าจะเหนื่อยกันแล้วฮะ ช่วงท้ายเกมครับผม
Well, what can I say?
น่าจะเหนื่อยกันแล้ว
Truly wonderful goalkeeping.
เปิดไป ด้านด้านในจะยิงได้สักลูกหรือเปล่าในเม็ดนี้
He's made sure that that won't get through.
มาคอสอลองโซ จะเปิดเข้าไปเลยครับผม
Marcos Alonso
โดหลุดหรือเปล่า
tries lifting it over.
โดได้บอลแล้วผมมา
Cristiano and the
เรียบร้อย โอ้โหเขาผมตีไข่แตกฮะ ตีไข่แตกช่วงท้ายเกมครับผม โอ้โห
Back of that.
อย่างน้อยก็ได้ยิงครับผมแมตช์นี้ฮะ
Quick and
สองหนึ่งครับผม
ruthless with
สกอร์รวมตอนนี้ห้าสองครับผม ก็ยังห่างอยู่ดีนะ ต้องยิงประมาณอีกสามลูกเพื่อตีเสมอนะฮะ แต่ผมว่ายากแล้วนะผม แต่ก็เหมือนจะ อืมเอาวะ
To get back in it,
กลับจะกลับมาได้หรือเปล่าครับผมด้านในฮะ
become over eager
นะผมตอนนี้ก็โอ้โห จะหมดเวลาแล้วผม
chance.
ขี้น่าจะเข้ารอบได้อย่างสบายครับผมในรอบแรกนะฮะ โอเค เซมิโด นัดสองอาจจะดูเหมือนแหลกนะผมอาจจะเน็ตไม่ดีนะ คนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเน็ตไม่ดี ดูเหมือนแหลกเลย
He knows it.
นะผม อาจจะเป็นทางด้านในที่แหลกนะผมว่า มาซานโช มาคอสอลองโซ
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ลูกนี้ ได้ฟาวล์หรือเปล่า โอ้โห เสียฟาวล์ตรงนี้ครับผม มาใครจะยิง หรือว่าจะเปิดนะฮะ
It's a foul. It could be a penalty. Uh, the referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
เบคแฮมครับผมจะยิงเข้าไปฮะ เปลี่ยนตัวว่ะ
Ball into the
จะเอาใครครับผมเท้าซ้าย เอาแล้วผมมาคอสลองโซจะยิงเลยหรือเปล่าฮะ จะยิงเลยหรือเปล่า ลูกนี้เราดู skill การยิงดีกว่า เป็นการก๊อปปี้ไปในตัวนะครับผม มุมนี้ โอ้โห ยิงดีเหลือเกินนะ แต่มันเป็นมุมที่แคบนะผมยิงมุมนั้นเป็นมุมที่แคบมากนะผม แต่ก็โอ้โหมีลุ้นเลยนะ การยิงสไตล์นี้ครับผม โอ้โหดูจากการเปิดมุมก็แล้วนะผม ดูจากการเปิดมุมก็รู้ว่าผมสไตล์นี้ฮะ มา ยังไงจะยิงโดโดนปัดคลุกคลิกกันอยู่หน้าโกครับผม เกือบโดนลูกที่สามแล้วผมด้านในฮะ ซิริกูยังเซฟไม่ได้นะครับผม
Ronaldo is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
มาคอสอลองโซ จะเปิดสูตรไหนสูตรเดิมหรือเปล่าครับผม
Of a ball in this team
เปิดมุมสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่าสักครั้งสักครั้งจะเข้าหรือเปล่าฮะสูตรนี้ ยังไม่เข้านะผม บักลี่ยิง เอ้า ซันโช โอ้โห หยุดหายใจไปแป๊บหนึ่ง <laughs> เกมมันแหลก หยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งครับผม แหม
A more than decent attempt, Peter.
เข้า หน้าต่างไปนะฮะ น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับผม ด้านในฮะ ตกรอบเลยหรือเปล่าครับผม เจอไปขนาดนี้ สกอร์รวม ห้าสอง ครับผม โดนยิงเละเลยฮะ
And the referee brings it to a close.
แต่ก็ ถือว่าเกมไม่ขาดมากครับผม นะฮะ
Ratchaburi Mitr
ก็ยังพอยิงเขาได้ อยู่โอเค
goes by the odd goal.
นะผม แมตช์นี้ก็จบลงไปแล้วผม
Either way, but a win is a win.
นะฮะ สำหรับด้านในในชุดของแมนยู แล้วก็ขี้ในชุดของราชบุรีนะผม นะฮะ ใครจะเล่นแบบนี้ก็รอสมัครซีซั่นสองนะครับผม โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.